ผมวันนี้ก็เป็นการเปิดตัวเรียกว่า The Next Move ของช่องวัน31แล้วก็ช่อง GMM 25 นะครับ ก็ได้เห็นผลงานที่หลากหลายมาก ๆ ที่จะมาพบกับผู้ชมทุกคนในปีหน้านะฮะก็ครอบคลุมหลากหลาย เรียกว่าหลากหลาย target ของคนดูเลยทีเดียวนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นNationwide หรือไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่น ไม่ว่าจะเป็น ทุกเพศทุกวัยเลยนะฮะจะเห็น target ความหลากหลายนะครับ ตั้งแต่ ละคร1 ทุ่มมาละคร2 ทุ่มครึ่ง ซีรีส์ของ GMMTV นะฮะไม่ว่าจะซีรีส์วัยรุ่นหรือว่าซีรีส์วายนะครับรวมถึง Change ด้วย แล้วก็ มิติใหม่ของละครในปีหน้านั้นนะครับ นั่นก็คือ oneD Original นะครับที่จะได้เห็นกันนะครับแล้วก็เห็นกองทัพนักแสดงมากมายนะครับ ที่จะมาร่วมงานกับช่องวัน31แล้วก็GMM 25ในปีหน้านะครับ ก็โอ้โหหลากหลายหลากหลาย target มากๆ
อย่างภาพคอนเทนต์ที่น่าสนใจอะพี่บอยค่ะพูดถึงคอนเทนต์ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น
ครับคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ โอ้โห ก็ให้เห็นความหลากหลายนะครับ มันเยอะมากเลยจริงๆนะฮะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะฮะละคร1 ทุ่มของเราก็ มีโอ้โห เรียกว่าต่ายไผ่กลับมาเป็นคู่ขวัญนะครับ คุณศรรามน้ำเพชรก็มาเล่นกับเราเป็น เรื่องแรกนะครับ ส่วนตรงละคร2 ทุ่มครึ่งนะครับ เราก็มีทั้ง เก้าสุภัสรานะครับ แล้วก็มีนพีชยามาร่วมแสดงกับเรา มาแสดงกันกับ ทีมธนพัฒน์ ไร้นรพัฒน์แล้วก็ตรีพลพัฒน์ก็จะเล่นกับแอปทักษะออนอะไรอย่างนี้นะฮะก็ เยอะแยะมากมายส่วนของ GMMTV ก็เห็นอยู่ว่าโอ้โหแบบว่ามาเมื่อไหร่ก็ได้เสียงกรี๊ดเมื่อนั้นนะฮะนักแสดงวัยรุ่นของเขานะฮะก็ หลายเรื่องนะครับ แล้วก็Change Pit Babe ก็กำลังมาแรงนะเพิ่งออกไปได้2ตอนนะครับของ Change แล้วก็ยังมี oneD Original ที่เมื่อกี้เห็นกองทัพนักแสดงแล้วก็น่าจะว้าวกันอยู่นะครับ มีทั้งใหม่ดาวิกาใบเฟิร์นพิมชนก แล้วก็อิงฟ้านะครับ ก็มาร่วมแสดงตรงนี้เรา โอ้โหคือ เรียกว่ามัน ไม่ใช่แค่ the next move แต่มันเป็น the next big move ครับ
พี่บอยจะเน้นเรื่องวัยรุ่นยังไงในปีหน้าเพราะว่าปีนี้ที่ผ่านมากระแสวัยรุ่นค่อนข้างดังและช่องเราค่อนข้างประสบความสำเร็จตรงนี้เราจะไปโฟกัสมันแค่ไหนหรือว่าลุยกันลุยตลาดตรงนี้ยังไง
ครับ คือต้องบอกว่าคือทุกวันนี้คนดูคอนเทนต์นะครับ คนดูคอนเทนต์แล้วก็จะ เวลาอินกับตัวละครหรือดูละครดูซีรีส์แล้วอินกับตัวละครเนี่ยมันก็จะ พาให้ไปอินกับตัวนักแสดงด้วยนะฮะซึ่งอันนี้เรื่องแบบนี้เราก็ประสบความสำเร็จมากๆนะครับ แล้วก็เห็นถึง การดูแลแล้วก็ grooming artist ของเราแต่ละคนออกมานะฮะมันจึงเป็นผลงานของทางแผนก artist management แล้วก็กลายเป็น idol marketing นะครับที่ทำให้เราสามารถต่อยอดได้ เพราะว่าทุกวันนี้มันไม่ใช่แค่ทีวีแล้วเราพูดอยู่ตลอดเวลาว่าเราไม่ใช่แค่ช่องทีวี เราเป็นคนผลิตคอนเทนต์นะเราเป็นคนผลิต ละครซีรีส์รายการนะครับ ซึ่งตอนนี้มันเรียกว่ามันมีช่องทางในการรับชม คอนเทนต์เหล่านั้นได้หลากหลายช่องทางเพราะฉะนั้นปีหน้าเราจึง เรียกว่าโฟกัส การ ขยายฐาน ผู้ชมตรงนี้กันดีกว่านะครับ
และคุณบอลเองการันตีความสนุกของละครความเข้มข้นที่เราจะได้เห็นแน่นอน ได้นะคะ
คือจริงๆ the next move หรือ the next big move ก็อย่างที่คุณบอยพูดนะครับคือมันอยู่เฉยๆไม่ได้ คุณไม่สามารถทำละครแบบเดิมๆอีกต่อไปเพราะคนได้เปรียบไปหมดดังนั้นเนี่ยเวลาเราคิดคอนเทนต์ก็ดี casting ก็ดี หรือ production ก็ดีนะครับมันต้องไป new step ดังนั้นคุณจะได้เห็นว่า ในปีหน้าเนี่ยเราจะ very big move นะครับ big move นะครับจะเห็นเยอะไม่ใช่แค่ในนี้นะครับ ก็จะมีเยอะๆตามมาไม่ว่าจะเป็นรายการและอื่นๆ
เป็นยังไงบ้างกับสี่กับนางเอกที่เริ่มมาทั้งแอปทั้งอิงฟ้าทั้งมีนตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ป้อน
พอเขาสบายดีฮะ
ไม่หมายถึงว่าเป็นเสือปืนไวเราแบบว่าเอามาเลยร่วมงานกับเรา
ไม่หรอกจริงๆเนี่ยพอเราทำคอนเทนต์ให้มันเหมาะกับคนดูนะครับ คนเล่นก็อยากเล่นเพราะว่ามันอยู่แค่นี้นะครับคือถ้าคอนเทนต์เนี่ย มันน่าดูนะครับตัวละครในเรื่องมันน่าสนใจน่าเล่น มันก็เป็นสิ่งที่ให้เห็นนะครับจะมีเหตุผลอะไรที่เขาจะมาเล่นนะครับนั่นคือสิ่งที่เราทำอยู่แล้วเราจะทำต่อไปด้วย
ค่ะด้านพี่เองค่ะแอปวันดีมีการ support อะไรให้กับแฟนๆละครช่องวันบ้างคะ
ก็เราตอนนี้เราก็พัฒนาตัว oneD มีคนดูมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วปีหน้าเราก็จะมีโปรเจกต์ชื่อ oneD Original ก็จะเป็นซีรีส์ที่ออกมาพยายามจะจับกลุ่มคนดูออนไลน์นะครับ ก็เป็นคนที่มีอายุเด็กลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็ เราพยายามจะลงทุนกับตรงนี้อย่างมหาศาลเลย แล้วก็มีนักแสดงกับ คนเขียนบทหรือผู้กำกับ อันดับหนึ่งของประเทศไทยมาร่วมมือการสร้างประวัติศาสตร์ตรงนี้กับพวกเรา
ฝากทุกคนติดตามหน่อยค่ะฝาก
ครับผมก็อย่างคือจริงๆเมื่อกี้นี้อย่างที่พูดบนเวทีนะครับ ก่อนหน้านี้นะฮะคือเรามีแอปพลิเคชัน oneD นะครับแต่ก่อนหน้านี้เป็นแอปพลิเคชันที่เป็นการดูย้อนหลังของละครของเราที่ทำไม่ว่าจะเป็นละคร1 ทุ่มหรือละคร2 ทุ่มครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆตอนอันนั้นเนี่ย target group คือคนเป็นที่ดูละครโทรทัศน์แล้วก็แต่ถ้าดูไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังกันได้ในแอป oneD แต่ปีหน้า oneD Original นะครับจะทำเพื่อให้ Main Target Group เป็นคนที่ดูออนไลน์และดูผ่าน oneD แอปพลิเคชัน oneD นะครับซึ่งมีฉายในทีวีไหมมีแต่ว่ามันอาจจะไม่เข้มข้นเท่ามันอาจจะ expand ได้ไม่ขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจับตามองตรงนี้ดีๆใน oneD Original ซึ่งเดี๋ยวกุมภาพันธ์นะเราจะมีงานแถลงข่าวใหญ่อีกทีหนึ่งของ oneD Original นะครับแล้วแต่ว่า รายละเอียดอะไรต่างๆตรงนั้นก็จะบอกนะครับแต่ในวันนี้ก็เห็นน้ำจิ้มกันเยอะแยะนะฮะแล้วก็ปีหน้าพบกันได้แน่นอนนะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นภาพรวมภาพใหญ่ของ The Next Move ของวัน31แล้วก็ GMM 25ครับก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการ follow ทุกการคอมเมนต์นะครับ เรา คือเราก็ต้องพัฒนากันไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็อยากให้ ผู้ชมนะครับร่วมกันพัฒนากับเรา พัฒนาคอนเทนต์ไทยให้มันดีขึ้นแข็งแรงขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ครับ